สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมนะครับเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่าน วันนี้บ่าวป้อมเอาข่าวตัวเลขมาให้ฟังอีกแล้ว เป็นข่าวตัวเลขล่าสุดจากแนวทางของแม่น้ำหนึ่งนะครับ มาบอกถึงตัวเลขที่ชอบว่าสองตัวเนี่ยชอบอะไรสามตัวเนี่ยชอบอะไร ก็คือหลังจาก ก่อนหน้านี้นะครับแม่น้ำหนึ่งพิจารณานะครับธนโชติจินดาสาวให้เลขเด็ดคงดังได้ประกาศว่าจะงดของงดจุดธูปสามงวดและจะไปถือศีลเจ็ดวัน โดยต่อมาแม่น้ำหนึ่งได้ไลฟ์เผยเลขเด็ดที่ชอบในการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่สิบหกกันยายนหกสี่เลยระบุว่างวดนี้ชอบสี่ก่อนจะบอกว่าจริงๆชอบสี่สี่และบอกว่างวดนี้เอาไปก่อนเลยสี่สี่เพราะชอบให้แล้วนะ อ่าและล่าสุดนะครับ ล่าสุดได้มีการแชร์แนวทางเลขรัฐบาลไทยนะครับโดยระบุว่าเป็นเลขจากกลุ่มของแม่น้ำหนึ่ง ระบุข้อความว่าแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น สามตัวคือเจ็ดสี่สาม สองตัวก็จะมีเจ็ดสี่ เจ็ดสาม สี่สามแล้วก็สี่สี่ เขาบอกว่าอย่างนี้ครับชอบสี่ สามแล้วก็ชอบมากก็คือสี่นะครับก็ไว้เป็นแนวทางนะครับโปรดใช้พิจารณญาณในการรับชมนะครับ หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไป ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากสนุกมาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ